สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะขอเก็บคะแนนกลางภาคนะคะ วิชาภาษาไทย 20 คะแนน วิชาคณิตศาสตร์ 20 คะแนนนะคะหากรบกวนผู้ปกครองเปิดคลิปวิดีโอนี้ตอนที่น้องทำนะคะ แล้วก็รบกวนไม่ชี้นำคำตอบให้น้องนะคะ เรามาเริ่มข้อแรกเลย เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังเพราะว่าคำศัพท์บางคำเนี่ยน้องยังไม่เคยเจอนะคะ มาข้อที่ 1 เลยนะคะ ตาสา ตาสาพาชาลีไปดูนา ในนามีจำปี ตาสาพาชาลีไปดูนา ในนามีจำปี โจทย์ถามว่าอะไรอยู่ในนานะคะ ถ้าคำตอบไหนถูกต้องให้นักเรียนวงกลมนะคะคำตอบที่ถูกต้องเลยนะกอไก่ตาสา ขอไข่จำปี คอควายจำปา มาดูข้อที่ 2 ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู โจทย์ถามว่า หนูสู้กับอะไรกอไก่ หนู ขอไข่ งู คอควาย หมู ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 จากรูปมีม้ากี่ตัว จากรูปมีม้ากี่ตัว ครูไม่อ่านตัวเลือกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการชี้นำคำตอบ ต่อไปข้อที่ 4 ตาเขขี่จุดจุดจุดไปที่ป่า ตาเขขี่จุดจุดจุดไปที่ป่า ควรเติมคำใด นักเรียนก็ดูนะคะ ควรจะเอาคำไหนไปเติมในช่องว่างก็การรูปนั้นเลยวงกลมนะคะ วงกลมคำตอบที่ถูกต้องเพียงแค่คำตอบเดียว ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ถามว่า พยัญชนะไทยมีกี่ตัว พยัญชนะไทยมีกี่ตัวกอไก่ 32 ตัว ขอไข่ 44 ตัว คอควาย 4 รูป 5 เสียง ต่อไปข้อที่ 6 เสียงบ่นจากหอย ขาฉัน จุดจุดจุด เสียงบ่นจากหอย ขาฉัน จุดจุดจุด ควรเติมคำใด นักเรียนก็ดูเลยนะคะกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควายที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องให้นักเรียนวงกลมเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ปูนามีจุดจุดจุดขา ปูนามีจุดจุดจุดขา กอไก่ ขอไข่ หรือคอควายนะคะ ให้นักเรียนวงกลมคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปข้อที่ 8 การแจกลูกสะกดคำต่อไปนี้จะได้คำใด นักเรียนลองแจกลูกและก็สะกดเองเลยนะคะ คำนี้ครูไม่อ่านให้นะ เพราะว่าจะเป็นการชี้นำคำตอบ ต่อไปข้อที่ 9 ข้อที่ 9 โจทย์บอกว่า ใบโบกและใบบัวมีสิ่งใดไม่เหมือนกัน ใบโบกและใบบัวมีสิ่งใดไม่เหมือนกัน อ่านข้างล่างเองนะ กอไก่ขอไข่แล้วก็คอควาย ต่อไปข้อที่ 10 จากภาพเด็ก3คนกำลังทำอะไร จากภาพเด็ก3คนกำลังทำอะไร กอไก่พูด ขอไข่ร้อง คอควายเรียก ต่อไปไปดูตอนที่2นะคะ ตอนที่2เขาบอกว่าให้นักเรียนโยงคำศัพท์กับรูปภาพนะ นักเรียนโยงเส้นใช้อะไร ใช้ไม้บรรทัดนะคะ คำศัพท์นักเรียนสะกดเอง มันเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ค่อยๆสะกดแล้วก็โยงเส้นนะ ต่อไปตอนที่3 ตอนที่ 3 ให้นักเรียนเรียงคำให้เป็นประโยค และนำไปเขียนให้ตรงกับรูปภาพ ให้นักเรียนเรียงคำให้เป็นประโยค แล้วนำไปเขียนให้ตรงกับรูปภาพ ครูมีตัวอย่างมาให้ ตัวอย่างก็คือนี่เลยเป็นรูปผู้หญิงกำลังเทอยู่นะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์มาให้ เท แม่ น้ำ เท แม่ น้ำ นักเรียนดูซิ คนนี้กำลังทำอะไร คนนี้น่าจะเป็นแม่จากคำที่เขาให้มา เราก็เอามาเรียงใหม่เป็นแม่เทน้ำ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับรูปภาพแล้วก็ตรงกับรูปภาพนั่นเอง แม่เทน้ำนะคะ เอามาเรียงใหม่นะ ต่อไป ครูจะอ่านคำศัพท์ให้และนักเรียนไปเรียงเองนะคะ แมว ตัวนี้คือแมวใช่ไหม กิน ปลา แมว กิน ปลา แมว นักเรียนคิดว่านักเรียนจะเรียงยังไงดีให้มันสอดคล้องกับรูปภาพ นักเรียนก็เอามาเขียนตรงนี้นะคะ ต่อไปมาดูรูปต่อไป รูปต่อไปนะ ดูรูปนะคะ งู ตา ตี งู ตา ตี นักเรียนดูรูป นักเรียนควรจะเอามาเรียงใหม่เป็นคำว่าอะไรนะคะ ต่อไป ดูรูปภาพนะ เขาให้มามีคำว่า ชู มือ เด็ก ชู มือ เด็ก ดูสิคะว่าเด็กเขากำลังทำอะไรนะคะ ต่อไป เด็กคนนี้เลย มือฉันล้าง มือฉันล้าง เอามาเรียงใหม่แล้วเขียนตรงนี้นะคะ รูปสุดท้ายนะคะ รูปสุดท้ายดู บ้านแม่ถู บ้านแม่ถู ควรเอามาเรียงใหม่เป็นอะไรนะคะ ให้นักเรียนทำนะ ต่อไปตอนสุดท้ายของเราก็คือตอนที่4นะ ตอนที่4 ให้นักเรียนนะคะ อ่าน แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปส่งมา ตรงนี้มี 5 คะแนนนะคะ อันแรก 1 คะแนนนะ ครูไม่สอนอ่านนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนอ่านเฉพาะคำที่ยากที่ไม่มี ส่วน มีแค่คำว่าส่วนเอง ส่วนที่เหลือนักเรียนน่าจะอ่านได้เพราะมีแค่สระอะกับสระอานะ ต่อไป กิ้งกือ ที่เหลือนักเรียนอ่านได้ แล้วก็บทความนี้นะคะ บทความนี้ 3 คะแนนเลยนะ ครูให้ 3 คะแนนเลย เดี๋ยวลดอีกนิดนึงนะ บทความนี้ให้นักเรียนอ่านนะคะ ถ้าไปเจอสระที่ยังไม่ได้เรียนไปนะ ครูก็จะไม่ให้คะแนนคำนั้นไม่เป็นไร อ่านผิดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวนะครูดูก่อน น่าจะเรียนมาเกือบหมดแล้วนะคะ จะไม่ได้เรียนก็คือคำว่าไวๆ เบาๆ เพราะเรายังเรียนสระไอไม่ถึง สระเอาก็ยังไปไม่ถึง สระแอะและนะคะ ที่เหลือน่าจะเคยเจอหมดแล้วนะ โอเค ให้ผู้ปกครองอัดคลิปที่น้องอ่านนะคะ 3 อันนี้นะคะ 5 คะแนนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอวิชาคณิตศาสตร์ละกันนะคะ รบกวนว่าไม่ชี้นำคำตอบให้น้องเนาะ ปล่อยให้น้องเขาได้ทำเองนะคะ ถ้าข้อไหนใช้เวลาทำก็หยุดไว้ก่อนนะคะ แล้วพอน้องทำเสร็จก็ค่อยกดดูคำอธิบายในการทำข้อต่อไป ขอบคุณค่ะ